คุณต้องสร้างความประทับใจในช่วงที่สมองจดจำถ้าวันนี้คุณอยากให้ใครเนี่ยกลับมาอินกับเรามาอีกครั้งครับความรักมันมี3 stage ครับคือยังไม่อินกำลังอินและเริ่มไม่อินคุณอยู่ใน stage ของการที่เขาเริ่มไม่อินกับคุณแล้วครับเพราะงั้นเนี่ยหมายความว่า คนจะกลับมาอินเพราะความประทับใจเพราะงั้นเนี่ย การที่จะทำให้คนประทับใจไม่ใช่การซื้อข้าวของทรัพย์สินสริงคารต่างๆปรนนิบัติพัดวีต่างๆแล้วเพื่อให้เขารัก นะครับและคิดว่าเขาจะประทับใจไม่ใช่ครับ จำไว้นะครับสมองมนุษย์จำได้แค่3อย่าง สมองจะจำได้แค่ตอนต้นตอนพีคและอันที่3คือตอนจบ สมองจะจำได้แค่3ช่วงเวลานี้เท่านั้นครับถ้าคุณเดินเข้าไปในโรงหนังกับแฟนแล้วนั่งดูหนังด้วยกันทั้งเรื่องและเดินออกมาเนี่ยคุณลองถามเขาดูสิครับ ว่าเนื้อเรื่องทั้งหมดเล่ามาเป็นฉากๆเลยได้ไหมเขาจะจำไม่ได้ครับ สมองมนุษย์จะจำได้แค่3อย่างครับคือตอนต้นเอ้ยเริ่มเรื่องยังไงพระเอกยากจนยังไงไอตอนพีคยังไงมันตลกตรงไหนนะครับ และตอนจบเนี่ยมัน happy ending ไหมพระเอกตายนางเอกตายสมองจำได้แค่3ส่วน ความรักความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้ที่เขาไม่ประทับใจคืออะไรครับตอนต้น ประทับใจคือตอนเริ่มคบกันตอน peak คือเราเริ่มที่จะทำตัวเป็นเจ้าข้าวเจ้าของเริ่มมีพ่อแง่แม่งอนต่างๆพวกนี้ครับ แล้วมันทำให้คนอึดอัดครับตอนจบคืออะไรครับคือการผลักไสไล่ส่งการประชดประชันนะครับเสียดสีเหยียดหยามเหยียดหยันกันต่างๆมันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณต้องพังลงครับ เพราะอะไรครับเพราะเราไม่เข้าใจไอ้3ช่วงของสมองนี้ครับ มันจะมี3ประโยค ที่ก่อนจะจากกันเนี่ย ควรปิดท้ายให้รู้สึกพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นการเจอตัวหรือก่อนที่จะแยกจากกันควรปิดท้าย ให้เขารู้สึกพิเศษให้ได้มากที่สุด3ประโยคครับ เช่นก่อนที่จะจบบทสนทนาประโยคที่1การบอกว่า ไปก่อนนะครับ อ๋อนะครับ ชอบคำหนึ่งนะที่คุณพูดวันนี้นะครับแล้วตามด้วยประโยคจุดๆอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มีคุณค่าอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเอ้ยมันมีอีโก้เฮ้ยฉันเป็นคนที่สำคัญนะครับพูดอะไรแล้วคนประทับใจในคำคำหนึ่งเพราะอะไรครับสิ่งที่ มนุษย์โหยหามากที่สุดในโลกใบนี้ไม่ใช่บ้านหลังใหญ่ ไม่ใช่รถหรู แต่สิ่งที่สมองมนุษย์โหยหามากที่สุด คือการได้รับ การยอมรับ สองครับเช่นบอกว่าไปก่อนนะครับ แต่ต้องบอกว่าวันนี้ คุณดูเท่มากแล้วก็ตัดจบเลยนะครับตัดจบเลยทิ้งประโยคนี้เอาไว้ครับ เพราะสิ่งนี้จะทำให้คนรู้สึกว่าตัวเองมีอัตตาขึ้นมาอีกครั้งนะครับเริ่มมีอีโก้ขึ้นมาอีกครั้งและรู้สึกว่าตัวเองได้รับความสำคัญอีกครั้ง 3ครับนะเช่นการบอกว่าแล้วเจอกันนะครับอ๋อเกือบลืมนะครับเกือบลืมบอกไปเลยว่าวันนี้คุณดูมีเสน่ห์มาก ถ้าคุณทิ้งท้ายประโยคแบบนี้จะทำให้คนรู้สึกดีมากขึ้นแล้วอดีตวันวานที่เขารู้สึกแย่ๆกับคุณมันจะค่อยๆจางลง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่3หรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะงั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่3หรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า590 ท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 5,590 บาทครับเป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ1เช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็งหรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณหรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่างคุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่3หัวปักหัวปั๊มมือที่3ก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่3ครับเพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับและเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิพลต่อสมองแฟนคุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับจะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับเพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 990 บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ 10 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ Line @love_ ตอง9นะครับ หรือแอดอันนี้นะครับ แล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับ บอกได้เลยครับ ความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้ คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ